พัฒนาหมู่บ้าน ทำที่พักที่นั่ง วิวบนนี้สวยครับ จุดชมวิวจุดพัก พักผ่อนของคนในหมู่บ้านชุมชน
เอาวางเขาคนเพี้ยเอาซุ่มๆนะเดี๋ยวมันคดลุง
อ๋อ ทีมงานมีคุณภาพอีกแล้วนะครับท่าน
คนเดียวว่ะไปอ่ะใจคนเดียว คนมาหลุน ยังบ่ไปยัง ลองแมงหยิบ เดี๋ยวก็ได้อ่ะ มัวไปยืนวัดนั่นเนี่ย
อันเก่าผุพังหมดแล้ว ว้าวสุดยอด
ปีนกี่หาปีนกี่หา ปีนอะไรปีนมาเลย คุณจุบไปใต้แต่ คุณนะ ไป ไปไปเหงาอ่ะท่านเนี่ย
สามเมตรมันไม่เหงาอ่ะ มันนี่ลำนี่ ลำนี่
โอ้ยคือกลางยี่ป่ะเนี่ย
กลางเลย ค่ายลำนั้นก็ได้
คือกลางต้นเลย โยกโยกลงมาจะได้ เออ
ไม่ใช่คอกาแฟแต่ก็ขอกระแดะมาจิบกาแฟชมบรรยากาศเช้านี้ณที่แห่งนี้ ดูบรรยากาศสิครับ มันน่าที่จะมาดื่มด่ำไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาจิบนั่งจิบกาแฟ แล้วก็ ปิดคลิป แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของคลิปอีก ด้วยเช่นกัน